สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้า เช้านี้ก็ มานั่ง เหล่แสงตะวันครับผม ตอนนี้แสงตะวันก็ยัง ไม่ขึ้นนะครับ ดวงตะวันยังไม่ขึ้นครับผม ครับก็ออกมาตักทายนะครับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม ก็ออกมานั่งแล ดวงตะวันนะครับ ดวงอาทิตย์ ขึ้นจากขอบฟ้านะครับ กับเช้านี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็มีแสง สว่างขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็ ให้ชมวิวบรรยากาศ ยามเช้าวันนี้ครับผม รอบๆนะครับ กับ รอบๆกลางก็เป็นสวนยางครับผม ก่อนนี้ก็อยู่ในป่าไต้ครับผม ในสวนปาล์มเล็กๆนะครับ ปาล์มก็เพิ่งปลูกนะครับ ปลูกไป ไม่ได้สักเดือนตีครับผม ก็ติดแรงแล้วช่วงนี้ครับ กับ แสงจันทร์นะครับ ยัง ไม่ตกนะครับ ครับ นี่ก็บรรยากาศในเช้าวันนี้ครับผม รอบๆนะครับ รอบๆป่าไต้ก็ เป็นสวนยางครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในเช้าวันนี้ครับผม ก็ แสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับวันนี้ ครับเช้าวันนี้ก็อากาศโปร่งใสดีครับผม ครับให้ชมบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติและบรรยากาศ ในเช้าวันนี้ครับผม ครับ สำหรับเช้านี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม